สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิยานันท์เสริมศรี ครูโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย เป็นวิทยากรประจำฐานเด็กดีมีคุณธรรม จะมานำเสนอการถอดบทเรียนฐานเด็กดีมีคุณธรรม เด็กและเยาวชนเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ดังนั้นเด็กและเยาวชน ควรได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสติปัญญา รวมถึงการพัฒนาทางด้านคุณธรรม จริยธรรม คุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่มาตรฐานสากล คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย ดังนั้นทางโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย จึงได้มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน ฐานเด็กดีมีคุณธรรม มุ่งเน้นที่จะให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความดีและความหมายของคุณธรรมต่างๆ ที่เป็นรากฐานของการดำเนินชีวิต และจะทำให้นักเรียนได้มีชีวิตที่มีความสุขในสังคม ก่อนจัดกิจกรรมฐานเด็กดีมีคุณธรรม ครูผู้รับผิดชอบ จะได้มีการศึกษาเกี่ยวกับวิธีการจัดกิจกรรม เพื่อที่จะให้นักเรียนได้สามารถแยกแยะได้ว่าระหว่างความดีและความไม่ดีเป็นอย่างไร และได้ศึกษาเกี่ยวกับการจัดกิจกรรม ในการที่จะให้รู้เกี่ยวกับความหมายของคุณธรรม โดยคุณครูจะต้องมีความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย และมีความเมตตาในการที่จะให้ความรู้กับนักเรียน และการแนะแนวต่างๆ ในเรื่องของคุณธรรม การจัดกิจกรรมในแต่ละกิจกรรมต้องจัดให้พอเหมาะกับเวลาในการเข้าฐาน เพื่อให้นักเรียนแยกแยะระหว่างความดีและความไม่ดี แล้วเข้าใจความหมายของคุณธรรม จริยธรรม สามารถยกตัวอย่างได้ ครูได้มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ จัดทำใบความรู้ ใบกิจกรรม ให้กับนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ส่งผลให้นักเรียนสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือความดี อะไรคือความไม่ดี และสามารถยกตัวอย่างของคุณธรรมได้ ในขณะที่ทำกิจกรรม ครูและนักเรียนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมถึงนักเรียนได้มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในด้านการทำงาน โดยในการทำกิจกรรมนั้น เราจะเน้นการประหยัดในการใช้กระดาษ เช่น การใช้กระดาษ reuse ในการที่จะระดมความคิดก่อนที่จะทำใบกิจกรรมจริง การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาและส่งเสริมคุณธรรมให้กับนักเรียน ทางโรงเรียนของเราได้จัดให้กับนักเรียนทุกคนและทุกรุ่น เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนเป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป หลักการทรงงานที่เรานำมาใช้ตรงกับข้อ 2 คือระเบิดจากภายใน SDGs 17 การพัฒนาที่ยั่งยืนตรงกับข้อที่ 16 คือ ส่งเสริมสังคมที่สงบสุข และครอบคลุมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ให้ทุกคนเข้าถึงความยุติธรรม และสร้างสถาบันที่มีประสิทธิผล รับผิดชอบที่ครอบคลุมทุกระดับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ